ไปเที่ยวไหนครับ พี่มันเป็นหมารถถัง
พาพี่หมั่นไปเที่ยวตลาดหกสิบเอ็ดกัน
พี่มันนะครับ พี่มันครับ
อ่าอันนี้คือไก่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือเนื้อนะ แต่ผมไม่กินเนื้อ แต่ก็น่ากินเหมือนกันนะ ว้าวมีมาเยอะนะเนี่ยชุดละห้าสิบบาทเองครับ มาอุดหนุนกันได้ครับ ตลาดหกสิบเอ็ดประชาอุทิศของเรา ถามพี่เขาอีกทีหนึ่งมันเรียกว่าอะไรนะครับ
อ่าซาวาร์มาครับผม
ซาวารามา
เอ่อโดนาโดนาเคบับ
ผมออกเสียงถูก อ๋อ แล้วคนไทยเขาก็มาเรียกกันเคบับ
เคบับ
เคบับ เสร็จแล้ว เราพาพี่หมั่นโถมาลาเลย
เอ้ยหนูอร่อยครับกินอร่อยครับ พี่มันนะครับพี่มันครับ พี่มัน
เดี๋ยว กลับไปกินกันเถอะ
ถึงแม้ตอนนี้ความเป็นจริง พี่หมั่นจะไม่อยู่แล้ว แต่ทุกการเดินทางในภายภาคหน้า พี่หมั่นจะตามพวกเราไปในความทรงจำเสมอ